พอจะเริ่มต้นลงทุนใช่ไหมครับ ผมบอกเลยว่าทุกคนจะได้ยินสิ่งที่บอกว่า DCA สิ ถูกไหมครับ เฮ้ย อยากซื้อหุ้นตัวนี้จัง DCA สิ อยากซื้อหุ้นตัวนี้จัง DCA สิ แต่รู้ไหมว่าน้อยคนมากนะครับ ที่จะมาบอกคุณว่า DCA อ่ะมันไม่ได้เหมาะกับหุ้นทุกตัวนะ ผมยกตัวอย่างให้ทุกคนดูอย่างนี้ สมมติผม DCA หุ้น Netflix เดือนละ 2,000 เลย ไม่สนใจราคา 5 ปีไป รู้ไหมว่าผลตอบแทนที่ Netflix ให้เราอะเท่าไหร่180,000กลับกันผมลงทุน 2,000 เหมือนเดิม 5 ปีเหมือนกัน แต่กับหุ้นดิสนีย์อุตสาหกรรมเดียวกันเลย รู้ไหมครับว่าผลตอบแทนของดิสนีย์คือ 9,000 บาท เห็นไหมฮะว่าจะมา DCA ทุกตัวเนี่ยไม่ได้นะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับ ให้เห็นภาพ AbbVie กับไฟเซอร์นะครับไฟเซอร์เนี่ยเชื่อว่าหลาย ๆ คนน่าจะคุ้นชื่อกันอยู่แล้วนะครับ เป็นเรื่องของยาเรื่องของวัคซีนใช่ไหมครับ ในช่วงโควิด ถ้าคุณลงทุนเหมือนกันเลยนะ 2,000 บาทย้อนไป 5 ปีไฟเซอร์ให้ 3,500 นะครับผลตอบแทน แต่ถ้า AbbVie 100,000 บาท เห็นไหมครับว่าจะมา DCA ทุกตัวไม่ได้นะครับ เราจะต้องดูด้วยว่าตัวไหนเนี่ยเหมาะแก่การ DCA และให้ผลตอบแทนที่ดีกับเราคำถามแล้วเราจะดูยังไงอะเราจะรู้ได้ไงเรามือใหม่มากๆ จริง ๆ มีหลายวิธีมาก แต่ผมจะให้วิธีที่ง่ายที่สุดก่อนนะครับ เป็นเหมือนตัวกรองด่านแรกเลยนะครับ เข้าไปในแอป Dime พิมพ์ชื่อหุ้นนะครับ และคลิกไปที่ 5Y หรือก็คือมันจะย้อนกราฟราคาไปให้ 5 ปีนะครับ แล้วดูว่าผลตอบแทนเนี่ยเป็นยังไง ตัวอย่าง Netflix นะครับ พอกด 5 ปีย้อนหลังไปเนี่ยผลตอบแทน 195% เห็นไหมครับ แล้วถ้าเป็นดิสนีย์ล่ะ 5 ปีย้อนหลังลบ 8% อย่างเงี้ยเห็นไหมครับ อย่างน้อยตรงเนี้ยเรามาย้อนดูแล้วก็ดูหุ้นแต่ละตัวว่า5 ปีที่แล้วเนี่ยมันเติบโตไหม หรือลงทุนมาแล้ว 5 ปีนะครับ วันนี้ราคาหุ้นเนี่ยยังติดลบอยู่เลยใช่ไหมเพราะเราเจอติดลบก็หลีกเลี่ยงไปก่อน ถ้าเราเจอเป็นบวกก็ไปทำการบ้านเพิ่ม งบการเงินรายได้ ธุรกิจเขาเป็นยังไงอะไรแบบนี้ แล้วก็ในเมื่อเราค้นหาหุ้นผ่าน Dime แล้วนะครับ เราก็ลงทุนผ่าน Dime กันไปเลยนะครับ เนื่องจากว่าเราลงทุนเพียงแค่ 50 บาท ก็มีสิทธิ์ซื้อหุ้นอเมริกาได้แล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่มีแอปนะครับ คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ผมดาวน์โหลดและใส่รหัส Rocket ได้เลยนะครับทุกคน